ต่อไปครับคุณชัยชนะ เดชเดโช
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชัยชนะ เดชเดโช พรรคประชาธิปัตย์จากนครศรีธรรมราช ผมขออนุญาตท่านประธานสภา อภิปรายสนับสนุนญัตติด่วน ของนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมการ วิสามัญเปิดพื้นที่ให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงกับสภาผู้แทนราษฎร ในการแก้ไขปัญหา ความไม่เป็นธรรมในสังคม ท่านประธานครับ เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมา เราได้รับฟัง การที่นิสิตนักศึกษา ออกมาเรียกร้อง กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 3 ข้อด้วยกัน 1. ยุบสภา 2. หยุดคุกคาม 3. แก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเรียนกับท่านประธานสภาว่า ในข้อเรียกร้อง ของน้องๆนักศึกษา ผมเห็นด้วย ทั้ง3ข้อ แต่การเห็นด้วยทั้ง3ข้อนี้ มันต้องมีวิธีการ แต่ละข้อแต่ละข้อ ว่าใช้เวลาตอนไหนทำอย่างไร ท่านประธานครับ ผมคิดว่าทางออกณเวลานี้ การยุบสภายังไม่ใช่ทางออก ปัญหาที่แท้จริง ของการเมืองณวันนี้ มาจากปัญหารัฐธรรมนูญปี 60 ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เป็นรัฐธรรมนูญที่ เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ ไม่มีประชาธิปไตยเต็มใบที่ไหนล่ะครับ ที่มีระบบรัฐสภามาจากการเลือกตั้ง หนึ่งระบบ อีกหนึ่งระบบมาจากการแต่งตั้งและสรรหาพิจารณาจากคณะกรรมการไม่กี่คน ผมเรียนว่าเมื่อปัญหาแก่นแท้ของปัญหามาจากร่างรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อปี 2562 รัฐธรรมนูญไม่สามารถหยุดการทุจริตการเลือกตั้งได้เลยท่านประธานครับ ปัญหาการซื้อเสียงมีเยอะ มีการร้องเรียนเข้าไป แต่ได้รับพิจารณาแค่ไม่กี่ เรื่อง ผมเรียนว่า ทางออกแรก เราต้องตั้ง สสร สมาชิกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา เพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาใหม่ แก้ไขรัฐธรรมนูญ สภาเรามีคณะกรรมการศึกษาแก้แนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำอย่างไรที่แก้ไขรัฐธรรมนูญได้ คณะกรรมการวิสามัญก็บอกว่าให้แก้ไข256มาตรา256ก่อนเพื่อเป็นประตูในการเปิดประตูแก้ไขมาตราอื่น ผมเรียนกับท่านประธานว่าการเคลื่อนไหว ของน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกวันนี้ เป็นการเคลื่อนไหว ที่คล้ายกัน กับการเคลื่อนไหว ตอนตุลาคม16และ19แต่การเคลื่อนไหวครั้งนี้ มีอานุภาพมากกว่า เหตุผลที่ผมบอกว่ามีอานุภาพมากกว่า การเคลื่อนไหวเมื่อตุลาคม 1619 เป็นการลงถนนที่กรุงเทพมหานคร และออกไปต่างจังหวัด วันนั้นเรายังไม่มีระบบโซเชียล แต่การเคลื่อนไหวในวันนี้ ท่านประธานก็เห็นอยู่ว่า มีการเคลื่อนไหวบนท้องถนนมีการเคลื่อนไหวในมหาวิทยาลัย มีการเคลื่อนไหวในโรงเรียน และมีการเคลื่อนไหวทางโซเชียลอย่างเป็นระบบ ผมเลยมองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เลยมีอานุภาพสำคัญและมีพลังมาก ผมบอกรัฐบาลได้เลยนะครับว่า อย่าประมาทและมองข้ามน้องๆเสียงเรียกร้องของน้องๆนิสิตนักศึกษา วันนี้สิ่งที่น้องๆออกมาเรียกร้องนั่นคือปัญหาข้อเท็จจริงในประเทศที่จะเดินไปข้างหน้า เรามีบทเรียนมาหลายครั้ง ว่าเมื่อไหร่ ที่เรามีรัฐบาล และคิดจะสืบทอดอำนาจ ประเทศจะจบด้วยการลงถนนทุกรอบ วันนี้ เราเดินทางมาระบบประชาธิปไตยมาไกลมากแล้ว เราจะย้อนกลับไป เพื่อประเทศมีปัญหาแล้วหรือครับ ผมเรียนว่าการที่เราจะเดินออกหน้าได้การที่เราจะเดินหน้าไปได้ เมื่อเราทราบแล้วว่าปัญหาเกิดจากอะไร ปัญหามาจากที่ไหน ผมคิดว่าเพื่อน ในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เข้าใจปัญหาไม่ต่างจากผมหรอกครับ แต่ที่ผมบอกว่าผมเห็นด้วยให้ตั้งนะครับ ผมคิดว่าสภาต้องเป็น ตัวกลางในการพูดคุยระหว่างน้องๆนิสิตนักศึกษาและรัฐบาล เวทีสภาการตั้งกรรมการวิสามัญขึ้นมาจะเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่ง ที่สามารถให้น้องๆนักศึกษาได้มาพูดคุยผ่านสภาไปถึงรัฐบาลได้ ผมไม่ขัดข้องที่น้องๆจะลงถนน ผมไม่ขัดข้องนะครับ แต่เวทีหนึ่งที่เราเป็นตัวกลางได้ก็คือการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ ท่านประธานครับ ผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ ผมอยากเห็นบ้านเมืองเราสงบ ผมอยากเห็นการเปิดโต๊ะเจรจาคุยกันและหาทางออกให้กับประเทศชาติ ผมมีสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะครับ ผมอยากจะฝากถึงรัฐบาลว่า รัฐบาล อย่าทำตัวเป็นผู้สูงอายุ ที่หูหนัก โปรดรับฟังเสียงน้องๆนิสิตนักศึกษาด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ